สวัสดีค่ะนักเรียน กลับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกัน วันนี้นะคะ พบกับครูนวลจันทร์ค่ะ เราจะเรียนเรื่องของประโยคสามัญกัน ประโยคสามัญเป็นเรื่องไม่ยากค่ะนักเรียน เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าประโยคสามัญมีลักษณะอย่างไร ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าประโยคก่อน นักเรียนลองนึกดูค่ะ ประโยคคืออะไร ลองทบทวนดูนะคะ นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออก เรามาดูด้วยกันค่ะ ประโยคคืออะไร ประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกัน มีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์ สามารถสื่อความได้ว่า ใครทำอะไร คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร หรือมีสภาพอย่างไร เมื่อนักเรียนรู้จักคำว่าประโยคแล้ว เราก็จะมาดูส่วนประกอบของประโยคกันค่ะ ประโยคโดยทั่วไป ประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนได้แก่ ภาคประธาน มีนามหรือสรรพนาม เป็นภาคประธาน ส่วนที่สองภาคแสดง คือคำกริยา นักเรียนนึกออกไหมคะ นาม สรรพนาม และกริยานะคะ เป็นอย่างไรคงนึกออกนะคะ เมื่อนักเรียนรู้จักส่วนของประโยคแล้ว เรามาดูตัวอย่างของประโยคกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ แม่ขยัน แม่ขยันประกอบไปด้วยส่วนของประโยคดังนี้ค่ะ ส่วนแรกนะคะ ภาคประธาน ได้แก่คำว่าแม่ ภาคแสดง ได้แก่คำว่าขยัน ภาคประธานคำว่าแม่เป็นคำนาม ภาคแสดงคำว่าขยัน เป็นคำกริยาค่ะ มาดูประโยคที่สองกันค่ะ พ่อนอน พ่อนอน ประกอบไปด้วยส่วนของประโยคดังนี้ค่ะ ภาคประธาน คือคำว่าพ่อ ภาคแสดง คือคำว่านอน ภาคประธานคำว่าพ่อเป็นคำนาม ภาคแสดงคำว่านอนเป็นคำกริยา นักเรียนคะ ประโยคข้างต้นประกอบด้วยคำนาม หรือคำสรรพนามทำหน้าที่เป็นประธาน และคำกริยาทำหน้าที่ภาคแสดง นักเรียนสังเกตประโยคต่อไปค่ะ ค่ะ ประโยคนี้กบตัวเล็กๆกระโดดไปมา ดูประโยคนี้นะคะว่าประกอบไปด้วยส่วนของประโยคอะไรบ้าง ส่วนแรกนะคะ ภาคประธาน คือคำว่ากบ มีส่วนขยาย ตัวเล็กๆ ต่อไปเป็นภาคแสดงคำว่า กระโดด ส่วนขยายคำว่า ไปมาค่ะ ดูประโยคต่อไปค่ะ ประโยคนี้ เขาคนนั้นหลับสนิท เรามาดูส่วนของประโยค เขาคนนั้นหลับสนิท ส่วนแรก ภาคประธาน มีคำว่าเขาเป็นคำสรรพนาม มีส่วนขยายคำว่าคนนั้น ภาคแสดง มีคำว่าหลับเป็นคำกริยา ส่วนขยายคำว่าสนิท เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องของประโยคสามัญไม่ยากใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียน ได้รู้จักกับประโยคแล้ว ครูจะให้นักเรียนลองมาเล่นเกมสนุกสนุกกันค่ะ นักเรียนคะ ลองเรียงคำที่กำหนดให้เป็นประโยคให้สมบูรณ์ ดูตัวอย่างแรกกันค่ะคำแรกตัวใหญ่ คำที่สองนกอินทรีเกาะกิ่งไม้ ลองนำคำทั้งหมด มาเรียงให้เป็นประโยคนะคะ ลองดูค่ะ เป็นอย่างไร เรียงได้ไหมคะ มาดูกันค่ะ นกอินทรี ตัวใหญ่ เกาะ กิ่งไม้ ใครเรียงถูก เป็นคนเก่งค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ คำแรก มหาสมุทร ข้าม ไปมา ปลาวาฬสีน้ำเงิน และว่ายน้ำ ลอง นำคำทั้งหมดมาเรียงให้เป็นประโยคสมบูรณ์ค่ะ ลองดูนะคะ ค่ะ เรียงได้แล้วนะคะ ดูค่ะ คำแรก ปลาวาฬสีน้ำเงิน ว่ายน้ำ ข้าม มหาสมุทร ไปมา ถูกนะคะ ถูกเก่งมากค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ โรงเรียน เดินไป คนนั้น เด็ก ทุกเช้า ผู้ชาย ลองนำคำทั้งหมดมาเรียงให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์เลยค่ะ เป็นไงคะ เรียงได้ไหม ลองดูนะคะ เด็ก ผู้ชาย คนนั้น เดินไป โรงเรียน ทุกเช้า ใครเรียงถูกทั้งสามประโยค ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นักเรียนคะ จบไปแล้วนะคะ เรื่องของประโยคสามัญไม่ยากเลยนะคะ ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้าเรียนตรงเวลา และฝากนักเรียน กลับไปทบทวนเรื่องของประโยคสามัญด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน